บวดมัน บวดมันค่ะ บวชก่อนเข้าพรรษา บวดมันเข้ากำ มันมือเสือ บวดมันอีกแล้วนะคะทุกคน มันที่เหลือจากวันก่อน พอดีเราไม่ได้ทำเมนูอื่น ก็คงต้องมีแต่บวดนี่แหละค่ะ นี่ มันมือเสือ หรือมันเลือด หรือมันเข้ากำ มีหลายชื่อนะคะ หัวใหญ่มาก นี่เลยค่ะ เราก็จะมาปอกมันกันก่อนนะคะ แช่ในน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆ น้ำที่เราผสมไว้นะคะ ขอปอกมันต่อก่อนนะคะ ตั้งหม้อน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป ใส่ใบเตย แล้วก็ใส่มันลงไปต้มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยทำขั้นตอนต่อไปนะคะ คือใส่น้ำตาล กับใส่กะทินะคะ ก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึง เพื่อความอร่อยและกลมกล่อม รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันสุกก่อน เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาตักฟองออกก่อนนะคะ ช้อนฟองออกก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะปรุง ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลประมาณครึ่งโล ใครชอบหวานก็สามารถใส่มากกว่านี้ได้นะคะ มันสีสวยมากเลย น้ำออกสีม่วงๆ น้ำของมัน มันมือเสือ มันเข้ากำ มันเลือด มีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะยกลงเราจะใส่กะทิลงไปนะคะ ตอนนี้ใส่แต่เกลือกับน้ำตาลก่อน ให้มันเปื่อยอีกนิดนึง รอแป๊บนะคะ เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เติมกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ชอบมันแค่ไหน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ หวานมัน ชอบยังไงเติมได้ บวดมันมันบวด บวดมันเข้าพรรษา <laughs> อีก 3 เดือนสึกนะคะทุกคน <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ บวดมันเลือด อร่อยอร่อยจ้า